สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะ อยู่ผมคิมุจางนะครับ วันนี้มีการอัปเดต patch เข้ามา ซึ่งมีหอคอยเพิ่มขึ้นมา สิบห้า ชั้นนะครับ เราจึงมาเริ่มซีรีส์ตะลุยหอคอยกันเลยนะฮะ เริ่มด้วยคลิปนี้เลยนะครับ ก็เนี่ยนะฮะ รางวัลแต่ละชั้นก็เด็ดดวงทีเดียว ชั้นแรก หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ ที่ขยายมา หกร้อย ruby นี่ครับ แล้วก็ต่อด้วยทอง แปดแสน นะครับ แล้วก็ใบเลือกฮีโร่ หก ดาวนะครับ ต่อด้วยประดับเลือกได้ หก ดาวและสุดท้ายเด็ดสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ใบสุ่ม gem สี่จักรพรรดินะฮะ ก็อย่าลืมไปไหว้เจ้าก่อน จะสุ่มลงชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วกันนะฮะ ซึ่งก็เนี่ยดูนะฮะ ก็น่าจะลงง่ายกันอยู่นะครับ ไม่ต้องโยนแจมากก็ไปกันยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคลิปนี้เนี่ยเราก็ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบหก กับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ก่อนแล้วกัน หนึ่งร้อยสามสิบหก ผมน่าจะผ่านสบายๆเลย เพราะว่าโยนแจทิ้งไว้ตั้งแต่ผ่าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไปเนี่ยนะครับ ความอ่อนแอระดับ เก้า แล้วนะฮะแต่ชั้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นี้ก็ต้องลองกับความอ่อนแอระดับศูนย์นะฮะ เพราะว่าเราจะลงต่อเนื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอกาส สาม ครั้งของเราจะผ่านเลยไหมนะฮะ ชั้นนี้ก็จะมี S นะครับ คอยลด def นะครับ แล้วก็ลดฮิวนะครับ แล้วก็มีท่าเดี่ยวแรงๆนะครับ เดซี่นะครับ ก็ buff เวทให้กับทีมนะครับ มีอมตะเธอนะครับ มีท่าเดี่ยว มีลด def เหมือน S นั่นเองนะครับ ทีน่ามีฮิวนะครับ มี buff เพิ่มความเสียหายให้ทีมนะครับ แล้วก็ลดโจมเราด้วยนะครับ ลดโจมลด def ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
You are not a worthy challenge for me.
จินเนี่ยมีการมี stun ใส่นะครับ แล้วก็เลนะครับ มีเลือดออกนะครับ ทะลุ buff ก็อย่างที่รู้ว่าหออันนี้มันไม่เหมือนหอใต้ดินนะ สามารถจะใช้ตัวซ้ำกันได้เลยนะฮะ ดังนั้นจัดทีมที่ดีที่สุดของคุณลงไป ดูจากอันนี้ก็เล่น speed จบให้ไวที่สุดแล้วกันนะครับ ก็มีตัวกันสถานะหนึ่งตัวนะฮะ pattern มาตรฐานนะครับ เก้าสี่หก หรือว่าใครกล้าเวลน้อย หรือว่ากล้ากล้าไม่มีก็ย้ายลินลงไปก็ได้นะครับ เอาเป็น damage หลักอะนะฮะ อย่างแย่คือลิปโป้นะ เออ แล้วก็มีตัว boost อย่าง S นะฮะ น่าจะเป็นตัว boost ที่ดีที่สุด แต่แหวนกันครั้งถ้าไม่มีแหวนกันครั้งให้ S ใส่เป็นยูริเข้าไปนะฮะ ก็สามารถจะผ่านได้หลายๆชั้นนะ แล้วก็คาม่าเพิ่มความเสียหายไม่มีก็ใช้เป็นเดลโลนนะ คาม่าจะดีตรงมีเร่ง turn นะครับ ก็ยืมใครไปก็ได้เนี่ย ยืมก้ายืมอะไรก็ได้ แต่ชั้นนี้มันหมูอ่ะ ยืมหัวเซอินจูฟี่ไปก็ได้นะครับ skill ผมก็ตั้งเป็นบุกเต็มตัวนะชั้นนี้นะ เดี๋ยวไม่ตายนะครับ ตายลงใหม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะ ไปลุยกันเลยนะฮะ วันนี้เราจะต่อเนื่องกันสองชั้นนะฮะ ผมว่าชั้นนี้น่าจะหมูมากๆเลยนะครับ สาม wave นะฮะ ก็อัด damage แรงๆเข้าไปนะฮะ นั่นแหละฮะ ไฟแตกตามระเบียบ เพราะว่ามันอ่อนแอเก้าแล้วไง ใช้ลินเป็น damage เสริมนะฮะ จะช่วยทำให้คาม่าเราแรงขึ้นด้วย ต้องทะลุ buff เหมือนกันนะ เพราะว่าเดซี่มีนี่นะครับ เดซี่มีอมตะ turn นะฮะ ไม่งั้นก็จะต้องเร่ง turn ก่อนในการตีนะ
จุดจบของเจ้า
ก็ easy นะ ก็เห็นบางคนแบบไปถึงร้อยสี่สิบแล้วอะวันเดียวรีบไปไหน แต่ในกิวสุ่มเจมจักรพรรดิได้โคตรแย่ นะฮะ ดังนั้นผมว่าผมจะร้อยสี่สิบน่าจะวันอื่นดีกว่าวันนี้ดูเลิกไม่ค่อยดี สบายๆนะฮะชั้นแรกๆเนี่ย เน้นแรงๆเข้าไปครับจบไวๆ หรือใครเป็นผู้ชายใจเย็นนะฮะลองใช้ทีมฝึกตีก็ได้ ก็สบายไปอีกอย่าง เรียบร้อย เหลือ S นะ S ฟัน S ครับ ไม่เอาเปรียบ เหลือหนึ่งเรียบร้อยสกิดไปป้าบ เรียบร้อย อุ่นเครื่องอุ่นเครื่องนะฮะไม่ได้ลงหอกันมานานนะครับ ไปต่อชั้นร้อยสามสิบเจ็ดกันเลยครับหกร้อยรูบี้นะฮะเหมือนแจกฟรีนะฮะขอบคุณทีมงานมากนะครับชั้นนี้แปดแสนทองนะครับมีเจ็ดมีลิปโป้นะเร่งสาม turn ทะลุ buff นะครับตีโคตรแรงนะครับ กวนอูมีกันครั้งนะฮะดังนั้นกดมั่ว auto ไม่ได้แล้วนะครับ เตียวเซียนมีกันครั้งมีฮิวแรงนะครับ หงเบ้งนี่ก็มีท่าลดนู่นลดนี่ลดนั่นนะครับ จูลงก็มีเร่ง turn นะครับทะลวงไส้นะฮะเร่งสาม turn นี่ครับ ก็ไม่น่าจะยากนะนี่ปรากฏตกหอทางนั้น ขอใช้ทีมเดิมแล้วกันครับทีมมาตรฐาน อ่า ทีมมาเลเซียก็ได้อะเปลี่ยนบรรยากาศครับ ก็กินครั้งไปก่อนนะฮะ โอ้ไม่มีโป้โอเคมันยัดเลยฮะ เว็บแรกไม่มีโป้นะฮะ ตายไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยนึกว่าเตียวเซียนไม่ตายเตียวเซียนไม่ตายนี่มีงานนะครับ เพราะว่าถ้าเตียวเซียนไม่ตายแม่งคิว จะเสียเวลานะฮะ สวนไปครับเอาลินมาโต้เนี่ยแหละฮะ โอเคฮะไปเว็บสองโดนเปิดก่อนครับดูว่าเขาเปิดกันครั้งหรือเปล่าเปิดกันครั้งใช้กินครั้งไปนะครับใช้ค่าคาม่าก็ได้ ใช้สี่เป้าก็ได้ครับ อืมเพราะเว็บหน้าน่าจะห้าตัวใช่ไหม ต่อด้วยรถยิวก็ได้ครับ อ่าเผื่อมันต่อยเราไม่ตายในช็อตเดียวนะฮะ จะได้ ไม่โดนเซลเซียนฮิวน่ารำคาญ
Are you ready? Here.
กันหนึ่งครั้งฮะ กินครั้งไว้ก่อน
A calculated
นี้เลือกได้เราจะใช้สามหรือสี่เป้านะ
รับไปซะ
เฮ้ยสามหรือห้าเป้าไม่ใช่สามหรือสี่เป้า แต่ไม่ตายนะฮะ ฮิวละฮิวเบาหน่อยนะ
Go on.
โอ้โหแต่ก็เต็มอยู่ดีนะ มียัดเต็มดีกว่าฮะ เดี๋ยวจะเล่นท่าเพิ่ม cooldown ก่อนก็ได้นะ ได้หมดถ้าสดชื่น ระวังด้วยนะแม่งเริ่มเร่ง turn กินฮิตรัวๆแล้ว
Come. True form.
โอ้ไม่ตายว่ะ เล่นเลยแล้วกัน ไม่อยากอาย <laughs> เดี๋ยวตกแบบงงๆ จัดไปฮะ โอเคฮะ เวฟสองครับห้าตัวหรือเปล่า ห้าตัวนะครับ กินครั้งไปก่อนแล้วกันนะฮะ
Are you ready?
มีฮิวนะฮิวได้ฮิวไปกันครั้งครับ
Here.
กันครั้งก็กินไปครับกินสี่เป้าไม่โดนลิโป้ไม่เป็นไรนะเพราะว่า passive มันซ้อนกับ ลิโป้อยู่แล้วอะ skill ของเตียวเซียนมันทับ passive ลิโป้อยู่แล้ว กินครั้งลิโป้ไปครับต่อยป้าบ โดนโป้แน่นอน โดนฮิวฮะ ต่อยทีเดียวไม่ตายไป
Now, go on.
ฮิวไปแล้วฮะซัดฮะอย่างนี้
จุดจบของเจ้า
เหลือสี่เป้าค่อย cooldown เพราะถ้า cooldown ตอนนี้จะโดนโป้ปั่นสองดอก เน้ง turn ฮะ ผีปรมยา ผิดภาษาผิดภาษา อืมนินก็ยังแรงอยู่ขนาดยืนหน้านะฮะ โอเคสี่เป้าครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวสามพันไม่เข้าฮะงก
Are you ready?
ก็ตีแรงเหมือนกันนะ
Here.
โอ้ยกันครั้งอีกแล้วอะไรของเธอ
Reflect on your actions.
คือถ้าไม่งก damage ก็เพิ่ม cooldown ได้ครับถ้าคิดว่าสมมุติเราโดนตีจะตายอย่างเงี้ย ก็เพิ่ม cooldown ไปนะโหแรงอยู่ พี่ไม่ได้มาเล่นๆใช่ไหม
Light, gather to me.
โอเค ต่อยสามเป้าเลย โป้ไปไหม อืมโป้ยังไม่ไป จะพาไปกินตับ ถ้าเอสตายนี่เราจะเบาลงมากนะครับ รีบๆปิดเกมก่อนตัวบูทอย่างเอสจะตาย
รับไปซะ
อ้าวชิบหายไปแล้วหนึ่งตัวฮะ
จุดจบของเจ้า
<laughs> น้องลินโดนกินชิวเรื่อยๆนะฮะเลยหมดเลย โอเค
เพื่อวันแห่งศักดิ์ศรี
ก็สองชั้นแรกนะครับ เป็นการเซิร์ฟๆนะฮะ แต่ก็พอจะเห็นแล้วล่ะว่าชั้นหน้าเนี่ย ก็น่าจะต้องลุ้นพอสมควรนะครับ ในเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับชั้นหนึ่งร้อยสามสิบแปดแล้วกันนะฮะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะฮะ เจอกันครับผม สวัสดีครับ